ดังไฟนั่นนี่แหละให้เพิ่น ไล่ยุงไล่เหลือบแมงวันให้เพิ่นนำ ได้ออกมื้อใดนี่นะ
ออกมื้อเช้านี่ จักโมงวะแปะ
โอ้ งามเนาะ
7 โมงครึ่ง
ได้เถิกตัวนี้นะ
แม่น
ตัวนั้นได้แม่
แม่น
โอ้ นั่นๆๆ มีแต่งัวเนื้อลูกผสมซาโรเล่
สาวมีเงินกับบ่าวมีทอง
เออ นี่ใส่ใบไม้เนี่ย ลนควันให้เพิ่นนำ ไล่ยุง ยุงหลายช่วงแลงนี่นะ มันอยู่ในป่าในดง คลอดกับถือกำหนดอยู่บ่
กายมา 2 มื้อ 3 มื้อนี่แหละ
ถือว่าใกล้เคียง โอเค
นี่นะออกใหม่ค่ำ 1 เดือน 8
เออ ใหญ่เด้อนี่ ตัวนี้มันเป็นโครงตัวเถิก
แม่นบ่
แม่นนี่ โครงกระดูกตัวเถิกจะใหญ่แน่ โครงสร้าง ตัวนั้นเป็นตัวแม่ มันก็โครงสร้างน้อยกว่าตัวเถิกก็ธรรมดา
แม่น
แต่ก็เป็นลูกผสมซาโรเล่ทั้งสอง งาม เพิ่นกินนมหรือยังนี่นะ
โอ้ย กินก็กินแท้ๆ จนนมเหี่ยว
นั่นแหละ ให้กินนมน้ำเหลืองนี่สำคัญ คันคลอดใหม่นี่สำคัญนมน้ำเหลืองนี่แหละ ส่ำยาดีเลยแหละครับ
กินเก่งคือหยังนี่ได้
พี่น้องพ่อแม่เฮาเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว สำคัญว่าเจ้าจูดจังนี่คือไหม้เสาเจ้าบ่นี่
มดคัน มดคัน โอ้ มดคันซะก่อนจังซี่อันนั้น
งัวคลอดลูกใหม่ ลูกใหม่นี่คลอดลูกนี่ เพิ่นคลอดมานี่ภายในชั่วโมงหนึ่งต้องให้เพิ่นได้กินนมน้ำเหลืองโลด จะแข็งแรง แต่ตัวใดบ่ได้กินนมน้ำเหลืองนี่ อ่อนแอแหละครับ นอน อาการที่เห็นได้ชัดก็คืองัวน้อยที่คลอดมานี่ บ่ได้กินนมน้ำเหลืองนี่ มื้อหนึ่งนี่
อุ้ย
จะนอน
อบต. พุ้นได้
นอน คอพับ จมูกแห้ง บ่อยากลุกแล้ว อ่อนแอแล้วครับ นี่คืออาการของงัวน้อยที่คลอดมานี่บ่ได้กินนมน้ำเหลืองครับ อาการจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าตัวใดได้กินแล้วครับ ร่างกายก็ปึงปังแข็งแรงครับ แบบนี้แหละนี่ครับ มื้ออื่นก็แล่นแบบเพิ่นย่างมาตั้งแต่พุ้นบ่
อบต.
ย่าง แสดงว่าได้กินนมตั้งแต่อยู่พุ้นแล้ว
แม่นได้อบต.
นั่นแหละ
มื้อเช้านี่นะ ย่างมาแต่แคมทางดำ
นั่นแหละ ครับ บ่ได้กินนมนี่เจ้าได้อุ้มมาแต่พุ้นแหละ
ว่าสิเอาซาเล้งไปใส่เอา
ฉะนั้นนี่สำคัญที่สุดครับ นมน้ำเหลืองครับ มีประโยชน์ต่อลูกงัวน้อยครับ ต่อลูกงัวคลอดใหม่นี่ แต่เพิ่นได้กินแล้วนี่ เพิ่นก็แข็งแรงเนาะ นี่คือประโยชน์ลูกแข็งแรง สอง บัดนี้ ถ้าลูกบ่ได้กินนมแบบนี้ นมแม่เพิ่นจะคัด เพิ่นจะเบ่ง จะบวมครับ ปัญหาเกิดขึ้นอีกบัดนี้ แม่บ่ให้ลูกกินนม มันเจ็บนมครับ
แม่น
ถ้าลูกบ่ได้ดูดนมน่ะ มันจะปวด จะเบ่งคัดนม บ่ให้ลูกกินนม พอบ่ให้ลูกกินนมแล้ว ลูกเข้าไปใกล้ก็เตะออกแล้วครับ เกิดความเครียดแล้วสัตว์แม่เพิ่นนะครับ ฉะนั้นเราต้องดูแลสุขาภิบาล ดูแลหลังคลอดนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นครับ นี่สิ่งสำคัญนี่ลูกต้องได้กินนมน้ำเหลืองครับ พอได้กินแล้วนมแวบๆ แม่เพิ่นก็บ่เกิดความเครียดครับ แต่ถ้าบ่ได้กินนี่จะเกิดปัญหาทั้งแม่ทั้งลูกเลย ลูกเมื่อยอ่อนแอครับ บ่ได้กินนมน้ำเหลือง ลูก พอแม่แล้วครับ นมเบ่งครับ บัดนี้ เจ็บนมก็บ่ให้ลูกกินนมก็เกิดความเครียดแหละครับ เตะโนะลูก นั่นแหละคือปัญหาครับ ฉะนั้นเฮาพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวครับ ก็ต้องดูแลอย่างดีครับ หลังคลอดนี่สุขาภิบาลเพิ่นอย่างดีครับ ดูแลทั้งแม่ทั้งลูกให้เพิ่น เนี่ยแข็งแรงนี่ อันนี้ฮอดเดือนแล้วบ่นี่
บ่ฮอด 15 มื้อนี่นะ
แข็งแรง
15 มื้อ โอ้ย เต้นดองๆ ได้มี
20 มื้อ 21 มื้อก็ถ่ายพยาธิ หรือเดือนหนึ่งถ่ายพยาธิเลย ทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็ได้ครับ จัดการไว้ เดี๋ยวแม่เพิ่นขึ้นผสม มันก็จะถ่ายพยาธิบ่ได้ เฮาต้องเฮ็ดโปรแกรมถ่ายพยาธิทั้งแม่ทั้งลูกไว้เลยครับ
เฮาฉีดจักเข็มสองเนาะ
อ่ะ โอเค โอ้ น้องเพิ่นแต่สิหลายเนาะ
แต่เช้ายัง
โอ้ย เบิ่งแน่นี่นะ เบิ่งแน่ ลูกผสม งามอีหลี แม่เพิ่นเป็นเลือดชาโลเล่ เฮาสมเล่แม่นบ่นี่
แม่น
ก็เลยงาม โอ้ งัวเนื้อ อ่ะ มัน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 
มันมัน
และนี่เด้อ บัดนี้เด้อ แม่เพิ่นบัดนี้ ปัญหาต่อไปคือเฮาต้องสังเกตเบิ่งนี่ มันจะขับน้ำคาวออกเรื่อย น้ำคาวปลา น้ำคร่ำออกเรื่อยๆ ขับของเสียออก
จ้ะ
แมงวันหลายแบบนี้ก็ เพิ่นก็จะออกไปตอม ตอม พอตอมแล้วนี่ มันก็ตอมแล้ว บางตัวจะเป็นแผล เกาะกินเป็นแผล เยี่ยวขี้ใส่ครับ แมงวันจะไปขี้ใส่ วางไข่ใส่ ก็เกิดเป็นหนอนนี่นะคือปัญหาต่อไป เฮาต้องดูแลเพิ่น สุขาภิบาลเพิ่น แม่เพิ่น
โอ้ย และดีได้นะ อินใหญ่อินน้อยนะครับ
ครับ และลูกบัดนี้ ปัญหาต่อไปนี่
สะดือ
สะดือบัดนี้ครับ นี่ที่ปัญหาที่ต้องเจอนะครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮานี่ ต้องได้เจอ สะดืออักเสบ ติดเชื้อบวม หรือมีหนอง มีหนอน แมงวันไปวางไข่ใส่นี่แหละครับ เฮาก็ต้องดูแลทั้งแม่ทั้งลูกแบบนี้ครับ อย่าปล่อยปละละเลย เพราะว่าโอกาสนาทีทองเฮามาฮอดแล้ว นาทีทองหมายความว่าได้ผลผลิตนี่แหละครับ คือนาทีทอง เฮาเลี้ยงก็จะได้เนาะ ก็จะผสมท้อง 9 เดือน ก็จะผสมติดท้องแล้ว มาเลี้ยง มาคลอดอีก เลี้ยงปี 2 ปี สรุปแล้ว 2 ปีพุ้นจะละขายครับ ฉะนั้นเฮาต้องดูแลอย่างดีครับ นาทีทองเฮา อย่าให้พลาดโอกาส อย่าให้เกิดผลเสีย อย่าให้เกิดโรคครับ โอเค